พี่เอ็มมีเหรียญไหมขอเหรียญหน่อยพี่มีเหรียญเท่าไหร่
ฮะ พี่มี2,000น้อง
ขอหน่อยพี่ขอ2 ขอ 1,900ผมจะไปแลกของ
กูมี2,000
เอาพี่ของครบแล้วผมขอดิ 1,900 1,900พี่ให้มาเท่าไหร่
ข้างในให้1,900กูเหลือไป100 เดียว
แล้วพี่จะเอาไปแลกอะไรพี่ก็เอามาให้หมดดิพี่ไม่ได้ใช้แล้วมะ
กูเหลือ100 เดียวน้อง
เอาพี่จะเอาไปทำอะไรล่ะ100 เดียวอ่ะมันเอาไปทำอะไรได้
เอากูไปซื้อไอ้นี้ที่ซ่อมเกาะน้อง
โอ้ซ่อมก่อน200
เฮ้ยไอ้
ก่อนเลยไหมล่ะ
เฮ้ย เอาแล้วมึงจะจอดทำไมล่ะ
มันเจาะพี่ผมไม่ได้เจาะ
อุ้ย
มา
ได้เลยตัวนี้ มาวัดกันไปเลย
มันหิวอ่ะพี่มันหิวตายว่ะเอาตัวไหนพี่เอาตัวไหนพี่บอกผมผมเอาเอง
วัด เดี๋ยวพี่จับตัวนี้เอง
ผมเอาซ้ายนะเฮ้ยพี่เอ็มชุบหน่อยพี่เอ็มชุบสวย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 
โอ้ยวอลหมดแล้วนี่
ไม่เป็นไรพี่ผมมี4 ลูกพี่เอ็มป้อมซ้ายมัน
โอ้ยกูตายกูตาย
ลงมา
นี่ไงให้แดกแมส
สวย
เอายิงดิ
แตก ขอแตกขอแตกอ้าไปไหนพี่เอ็มซ้ายซ้ายชุบได้พี่เอ็ม
เอา กูตายไอ้วอลกูหมดน้อง
ได้ ได้ เจ็บได้ เร็ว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 อย่าช้าโอ้ช้าพี่ช้า
เอากูชุบอยู่น้องเอากูตายกูตายกูตาย
เกมตัวผมเหรียญเยอะ 7,000พี่เก็บมาเลย
เอามึงมี 7,000แล้วมึงมาขอกูเพื่ออะไรวะน้องมึงขอกูทำเพื่อ
พี่เอาไปแลกของไงเพราะอยู่กับพี่พี่ชอบตายผมเลยต้องเก็บไว้อะ
อุ้ยกูตายกูตาย
มึงตายน่ะ
โอ้ยวอลกูหมดว่ะแม่งทำไงดีวะ
ออกขวาพี่ออกขวาซ้ายพี่ป้อม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขวาพี่ด้านบน
กูไม่รู้จะไปไหนแล้วมันไม่มีอะไรแล้วน้อง กูเบื่อว่ะแม่ง
หายดีคนดู
โอ้ถ้าพี่มีไอวอลนะครับพี่บอกเลยพี่เก็บได้ทั้งประเทศไทยอ่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่เอาไปแลกล่ะเหรียญน่ะ
พี่แลกไปหมดแล้วดูกูไอวอลดิ20 กว่าลูกเมื่อกี้